วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2566 จังหวัดลำปาง โดยมีนายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายเกียรติพงษ์เพชรศรี ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 2 นายพิรยุทธ์เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา นายปรเมศ การุณราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำปาง และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมงานแถลงข่าวเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดลำปาง ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อชี้แจงสถานการณ์ภัยแล้ง การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนกิ่วลมเขื่อนกิ่วคอหมา มาตรการการช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดลำปาง นายเกียรติพงษ์เพชรศรี ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 2 ได้กล่าวถึงนโยบายของกรมชลประทานทั้ง 10 มาตรการ ซึ่งแบ่งเป็น 3 หัวข้อหลักได้แก่ 1. น้ำต้นทุน 2. ความต้องการใช้น้ำ 3. การบริหารจัดการน้ำ
สำหรับในเขตสำนักงานชลประทานที่2นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ออกไปให้ความช่วยเหลือ เช่นที่สกปราบ เถินตรงนี้นะครับเราก็ได้ไป ให้การสูบน้ำเพื่อช่วยเหลือ เพราะว่า ปีนี้เรามีความพร้อมมากเพราะว่าปีที่ผ่านมา ใน เขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมา มีปริมาณน้ำ เต็มนะครับ 100% นะครับ แต่กิ่วคอหมาเนี่ยเราได้เก็บเพิ่มได้อีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น110 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ คำรับรองได้ว่าในปีนี้สำหรับ พื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทาน นะครับพื้นที่ชลประทานพื้นที่รับประโยชน์นะครับ สำหรับการบริโภคอุปโภคนะครับ จะไม่มีปัญหาการขาดแคลนน้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับโดยประสานกับ หน่วยงานต่างๆเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัด โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็เรียนมาเบื้องต้นก่อนครับขอบคุณครับ
นายปรเมศ การุณราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำปาง ได้ให้ข้อมูลและความมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำ
ต้อง นำเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานชลประทานที่2นะครับว่าในเรื่องของ ฤดูแล้งปีนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับมีน้ำเพียงพอ สำหรับใช้ในเขตพื้นที่ชลประทานแน่นอนครับ
นายพิรยุทธ์เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา สถานการณ์น้ำณปัจจุบันมีน้ำต้นทุนเพียงพอในการสนับสนุนกิจกรรมการใช้น้ำต่างๆ เช่นการอุปโภคบริโภค การเพาะปลูกในเขตพื้นที่ชลประทานที่รับผิดชอบ และการรักษาระบบนิเวศในเขตชุมชนเมืองของจังหวัดลำปาง
ปัจจุบันแผนเรา ทำไปแล้วถึงประมาณ 69,000 ไร่นะครับ ก็ค่อนข้างมากกว่าแผน แล้วก็ผมก็ยืนยันได้ว่าเราจะไม่ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรฤดูแล้งนะครับ และยังสามารถสนับสนุนในทุกกิจกรรมของทางจังหวัดลำปางได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นะครับในเรื่องของ มาตรการต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะดูแลในเรื่องของสถานการณ์ในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับ ก็ขอยืนยันว่าจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอนะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของชลประทานนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นๆนะครับซึ่ง หากพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อประสานใน ส่วนราชการต่างๆนะครับได้นะครับโดยเฉพาะติดต่อได้ทั้งที่อำเภอนะครับ ที่ ตำบลหมู่บ้านของท่านใกล้เคียงเนี่ยนะครับเขาก็จะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้นะครับมาแจ้งให้กับส่วนราชการต่างๆเนี่ยเพื่อจะดำเนินการแก้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดลำปางครับ
ค่ะนี่ก็